โทษโทษไม่ไม่ไม่ผอบบอไม่ภาพผอบอกไม่ตรงว่าผอบอกไมภาพปีไม่ค่อยตรงลกชื่นชมแต่ใจไมชัวจึงตกระไดพลอยจนเอาปวดหัวกลัวประวัติสร์นโโอมายกอช

ผมฆ่าไม่ตายเหมือนมีวิชามันสบบาบันก็ได้ว่าจะไม่เหลือดีในวันวานันและทรงยังผมไม่ค่อยดูดีทำยังเหมือนคนพานแถมยังทำตัวิดแบกไม่ค่อยเหมือนใครเหมือนมีวิชามันน่ะไม่ใช่อันดรพานะผมมันแค่แร็ปเปอร์ก็แค่ทำเพลงอยู่กับน้องผมไม่ได้เป็นแก๊งเตอร์ในทุกๆวันหากันแตงในเบียร์เชสเซอร์สวินแเปเกด้ิ e ์ฟิลลี่แอชูเตอร์ประวัติของผม จะอาจจะหาคุณลองไปเช็คมันไม่ได้รวยลูกไม่ได้หล่อมันขอไม่ได้มีเพชรมันคนไม่ดีเค่มีประวัติจะบอกฉันเลยไม่เก่งหรือความจริงคือมันเป็นมาผมไม่หล่อหน้าตาไม่โตสเปกไอ้คนยังผมจะบอยใหยตางไงก็เลวไม่โตไอคนยังผมจะบอกให้ตาย,ยางไงก็โคตยยรคต้องโดนต่ความรูส้สกกมันจะตายต้หาคุณอยู่ alone พาเธอเดินมาขโมยหัวใจผมไปอบบไม่คิดจน จะเป็นต่อมันเลยเป็นสาเหตุที่ผมอยากรักดูบอกกับพวกเ,อเธอถ้าไม่พอใจเราเข้ามาสัดดูรู้ว่าผมมันร้ายแต่คงไม่ร้ายถคาคืนนี้มีอยู่แบบ ready t อแล้วบอกกับเธอไม่ต้องไปเช็กกูเธอไม่เคยรักกู แค่รู้สึกบางทีเธอทำแบบนี้ผมไม่รู้แล้วว่าไหนคือรักที่ดีผมอาจเป็นไปผมอาจเป็นใจเรื่องกลัมกวมันไปทุกทีไม่เอาแล้วรักไม่เอาแล้วแฟน<อ>ผมว่าคนพอสักทีเธอบอกว่ารักแค่ทำให้ดูทธอไม่ต้องโชว์วิเลิฟแต่จริงๆตัวผมก็ไม่ได้ฟรแต่ที่กูทำเป็นเลิฟมันเป็นเพายูเธอเองก็รู้ว่าเป็นคนทอบมเนเพริร์ทุกปัญหาก,กูพอจะใส่ย,ยูโน้อยอามเนเด็ก ขอบคคุณรเขียนเลขยังไงอย่าี้งีงอ่ะให้ก heart, ูดูอะไรอ่ะเออมตีกูยังไงอ่ะหรอเขียนหมาเลขอะไจตัวอิน